แล่นครับพี่น้อง
หลุดปลาเผา
หลุดปลาเผาครับ หากับเขาวอุ้ย นั่นดิ อู้ ขึ้นปากไงอยู่ นี่ครับ อู้ อยู่จนฟังเลยครับนี่ ม่วนอีหลี ขี้เกือบแตก สวัสดีครับ พบกับผมในช่องม่วนอีหลีขี้เกือบแตกนะครับ มื้อนี้ผมกับพาพี่ๆ พาน้าๆ พาพี่พาน้องมาหาลงขวดน้ำปลาชะโดคือเก่าครับ มื้อนี้ นี่ครับ หมายของผม ด้านหลังผมเลยครับ นี่ หนองน้ำกลางป่าครับ นี่ผมก็มาครับ นี่ครับ พรานแขครับ
สวัสดีครับ
พรานจัดสรรครับ
สวัสดีครับ
พรานอ้อม
สวัสดีครับ
<laughs> พรานอ้อม นี่ครับ กำลังพาหมู่ปรุงเหยื่อครับ
เสียงน่ารัก
อกไก่ครับ เหยื่อมื้อนี้ อกไก่แล้วก็เลือด
ตัวแถม
มื้อนี้ลืมไข่นะครับ บ่มีไข่มื้อนี้ นี่ครับ อุปกรณ์ของผมมื้อนี้ ขวดน้ำครับ คันเบ็ดบ่ต้องครับ ขวดน้ำล้วนๆ เลยครับมื้อนี้ ขวดน้ำปลาชะโดซิ่งครับมื้อนี้ นี่ครับ
หน่อยเกิน
นี่ครับ กำลังพากันหั่นไก่หมักไว้ก่อนนะครับ จัก 5 นาทีครับ ค่อยลงเหยื่อ เพื่อที่จะให้เลือดมันเข้าไปนำเนื้อไก่ ให้พรานอองกับพรานจอดสันครับ เถียงหมู่อยู่ หั่นไก่กับเถียงกัน นี่ครับ หมายมื้อนี้เด้อครับ นี่ หนองน้ำกลางป่าคือเก่าครับ หนองธรรมชาติเด้อครับ นี่ หนองน้ำนี่มันเป็นหนองติดแม่น้ำชีครับ โอ้โห พรานออง ขึ้นบักใหญ่เลยนี่ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เฮ้ย มีแววแล้วครับ เห็นขึ้นแล้ว นี่ครับ กะถัดจากหนองน้ำนี่ไปหน่อยนึงครับ หลังป่ายูคานี่ก็เป็นแม่น้ำชีนะครับ เพราะเวลาน้ำท่วมขึ้นมา หมู่ปลาชะโดปลาหยังมันก็ขึ้นมาตามเด้อครับมื้อนี้ ก็เวลาน้ำลงมันก็ลงบ่ทันครับ บางโตมันก็อยู่นำหนองนำหยังแน่ นำห้วย ตามห้วยตามหนอง ผมก็หาเลาะใส่กันแบบนี้เลยครับ กะมื้อนี้กะสิมีแต้มมีผลงานให้น้าๆ ได้รับชมบ่เด้อครับ มื้อนี้กะรอลุ้นไปนำกันนะครับ ไปครับ ขอเตรียมอุปกรณ์เคลียร์พื้นที่ก่อนครับ ลุยครับน้าๆ มื้อนี้ลุย ครับ อันนี้กะสิลงเบ็ดก่อนนะครับ นี่ เบิ่งบรรยากาศกะครึมๆ เด้อครับ มื้อนี้กะบ่ค่อยเป็นใจปานใดเด้อครับ บรรยากาศ กำลังสิลงเบ็ดกับพรานอองเด้อครับ นี่ครับพรานออง นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง บ่มีแดดบ่มีหยังเลย ฝนสิตก เดี๋ยวลงเบ็ดก่อนครับ นี่ครับ วิธีใส่นะครับ เห็นบ่ครับ ยางยืดนะครับ เฮากะ นี่ครับ เอาโตยืดแม่นบ่ครับ นี่เฮากะเอาไว้เก็บต่อครับ พันใส่หัวมันไว้ซื่อๆ ครับ นี่สองตะขอครับ เกี่ยวเลยนะครับ เกี่ยว เกี่ยว นี่ครับ นานะ สองตะขอให้เงี่ยงมันโผล่เลยนะครับ เวลาปลามันกินมันจั่งดูดไว เข้าคอ โยนไว้นี่เลย นี่ครับ มาอีก ก็สิใส่เป็นแถวไปเลยนะครับ นี่ ใส่เป็นแถวไปเลยกับพรานออง มาครับ ใส่ให้เบิ่งอีกครับ ใส่เหยื่อมื้อนี้กะบ่พรานอองกะพรานจอห์นสันเด้อครับ นี่ปาดเละแฮง ปาดได้อุบาทว์แฮงครับมื้อนี้
พรานอองจริง
นี่ครับ สิปล่อยลงเลยนะครับนี่
ว่า อยู่หยังกูจะให้มึงลงเอาสิ คันมันหลับ
นี่ครับ ยางยืดเฮาก็แกะออก ใส่หัวมันไว้ นี่ครับ
อากาศดี
นี่ครับ เดี๋ยวสิปล่อยลงนี่เลยครับ เสียงปลาบ่อนแล้วครับพี่น้อง เอามาอีกจักอันหนึ่ง เดี๋ยวผมสิใส่ให้เบิ่งอีกจานหนึ่งเด้อครับพี่น้อง ผมก็ขอโต้ใส่มันเสร็จกับพรานออง เดี๋ยวใส่เบิ่งอีกจักอันหนึ่งครับ ใส่กะจังงี้ครับ ใส่ง่าย ใส่ปล่อยเป็นแถวเป็นแถวเลยครับ
ต้องแบกคันนะ แบกกันจริง
นี่ครับ เหยื่อเฮากะปาดแค่นี้เองครับ ชิ้นพอดีเบ็ด แต่ถ้าผมปาดเองกะใหญ่กว่านี้อยู่ครับ อันนี้ให้พรานอองกับพรานจอห์นสันปาด นี่ครับ ก็สิปล่อยลงนี้ นี่ครับ อันนี้ผมกะสิขอโตใส่กับพรานอ่องก่อนนะครับ ใส่ให้มันแล้ว แล้วกะใส่เสร็จกะรอชมนำกันนะครับ สิมีแต้มมีผลงานให้น้าๆ ได้ชมบ่เด้อครับมื้อนี้ ไปครับ
นี่เด้อครับ ขวดแรกถืกแล้วครับ นี่ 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 แล่นแล้วครับ
จ๋อง จ๋อง
อ้าว นิ่ง
เมื่อย หมดแฮง
เออ มันถืกแล้วแหละมาหนึ่ง เดี๋ยวก็สินั่งเบิ่งก่อนสักพักเด้อครับ เดี๋ยวก็จั่งว่ามันฮู้ว่ามันอยู่หรือบ่อยู่เด้อครับ นี่เด้อครับ ยังอยู่อยู่เด้อครับ นี่ นี่ครับ ขวดสีแดงๆ นี่ครับ ยังอยู่อยู่ครับ แล่นซ่าๆ แล่นเรื่อยๆ อยู่ครับ บ่ฮู้ว่าตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ
ฟังแล้ว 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 ไปแล้ว ไปแล้ว
เดี๋ยวนั่งเบิ่งอีกสักพัก เดี๋ยวสิได้ลงเอาเนาะครับ
ใส่แล้วพอดีครับ กำลังลอยกลับมาถืกเลยครับ นี่ อันแรกเลยครับ นี่ ถืกอันแรกเลย ใส่เสร็จพอดีครับ ลอยกลับมาแล้วมันถืกพอดี
ไป
บ่รู้ว่าสิโตใหญ่บ่เด้อครับ อู้ ตื่นแล้ว อู้ อาจ๋องครับพี่น้อง อุ้ย อุ้ย เข้าขาง พี่น้องเกือบหลุด โอ้ย กับเขาพอดีครับ เข้าแก้มครับพี่น้องเบิ่ง อุ้ย ป้าน้องถือนี่นำ โอ้ ตาย อาจ๋องหน่อยครับ อาจ๋องหน่อย โอ้ พอย่างแล้วครับ ได้กับเขาแล้ว มาครับพี่น้อง อุ้ย กับเขาครับ กับเขา อันแรกแหกหมานครับ หมานแม่งตัวแดง อู้ ใส่มินิครับ
ดึงแฮงจนวะ
ดึงแฮงจนวะ
แม่มันแล่นส้นซื่อ
ๆ โอ้ สงสัยแล่นส้นซื่อๆ เลยนี่
มึงตาลมึง
ไปครับพี่น้อง แต้มแรกแหกหมานแล้วครับ มินิ มินิ เฮ้ย ว่าแต่ตัวใหญ่เห็นดากขวดจุบจุบจุบ สมุสารมันเหงาแห้งเด้ เดี๋ยว เดี๋ยว ครับ ขวดเขียวนำฝั่งครับพี่น้อง แล่นมาน้อง อะไรมันตื่นเต้นนี่
บักหอยที่จับบักหอย
อุ้ย บักหอยกะหลายครับพี่น้อง น้ำฟัง เห็นแต่ดากจมบุบจมบุบเลยครับ
มันไม่หลุด
แล่นครับแล่น
ขโมยหนึ่งกำลังแนมอยู่
แล่นครับพี่น้อง
หลุดปลาเผา
หลุดปลาเผาครับ หากับเขาว่าอุ้ยนั่นดิอู้คือปากไงอยู่ นี่ครับอู้อยู่จนฟังเลยครับนี่
โอ้มันถึงมาแต่เพิ่งเนื้อจะพอดฟังครับ
เอาถือ
ฟิวมามันกำลังถือกันนึง
หัว
กำลังถือ
คอยแนมตลอดเลย
เฮ้ยบิว
เฮ้ย
เอาเหนียว
โอ้คนไปนี้
อุ๊บ หนักบ่
บอ
อืม
ใส่เผาครับเผา โอ้
โอ้
โอ้ยแต้มที่สองมาแล้วครับโอ้จ้องหน่อยครับ
วายตัวใหญ่ มึงก็เขียวเสียสายสาย
ก็ชื่อครับว่าแต่ต้นไง เอ้ยแต้มที่สองมาแล้วครับ นี่ครับเอ้ยปลาเผาครับใส่ปลาเผาแล้วมื้อนี้หมาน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  เฮ้ยไปครับรอรุ่นนี้ครับ
หัวเขียวอีก
นี่ครับแต้มที่สองครับ <laughs> อัดจ๋องอัดจ๋องมินิครับใส่ปลาเผา <laughs> โอ้ยไปครับพี่น้อง รอรุ่นนี้ครับ นี่นะครับก็หลังจากที่ลงไปเปลี่ยนเหยื่อมาเมื่อกี้ ก็ให้พรานแขนะครับเผาปลาถา นี่ครับให้พรานแขย่างปลาถานะครับนี่ อันนี้ก็สิพากันกินข้าวก่อนนะครับ เบิ้งครับพรานแขครับ พรานแขเบิ้งครับโอ้ ปลาโดเผา <laughs>
ขึ้นชื่อว่า
ขึ้นชื่อว่าเผาอะไรก็อร่อยแม่เนาะนี่แหละครับต้นตำรับปลาเผาครับ ก็สิพากันกินข้าวก่อนนะครับนี่ ก็รอรุ่นรอบ่ายต่อนะครับสิมีแต้มอีกบ่ ไปครับกินข้าวกันครับ
เฮ็ดคือจังขายไป
มื้อนี้ก็บ่หมานนะครับพี่น้อง ก็ได้สองแต้มน้อยๆได้จี้กินข้าวอยู่ครับ มื้อนี้ก็ ฟ้ามันก็ครึ้มนำบรรยากาศมันบ่เป็นใจครับมื้อนี้ ก็มีมื้อหมานแน่บ่หมานแน่เด้อครับมื้อนี้ก็ได้สองแต้มพอได้กินข้าว คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมเลยเด้อครับคลิปหน้าผมสิพาไปเลาะทางใดก็ติดตามกันไว้เด้อครับคลิปนี้ก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อครับขอบคุณครับ